สวัสดีครับ ช่องรถเหล็ก ชาแนล ครับวันนี้มารีวิวเทรลเลอร์ใหม่ เพิ่งรับรถมาเมื่อวานนะครับ สิบสี่สิงหารับรถมา อันนี้สองร้อยหก อันนี้คันใหม่เหมือนกันครับสองร้อยหก เมก้า รถประกอบ รีวิวครับ ออกงานวันแรกวันนี้ ล้อชุบ เดี๋ยวเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่เป็นเลส นี่ล้อชุบ รถสอบบริสุทธิ์ กันชน ชนใหญ่ชุบ หน้าเลส ล้อชุบหก กระทะชุบหกวง ข้างละหก เอ้ยหกทั้งหมดหกวง วานเจาะนี่กันแล้ว ตัวคล้ำ ค้ำหลังรถเกี่ยว สูงกว่าคันนู้นเซนหนึ่ง ถือว่าโอเคอยู่ ไม่ไม่เก็บสายไฟมาก ยางเก้าร้อยกระทะยี่สิบ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน ดูเครื่องยนต์กัน มาดูเครื่องยนต์กัน เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผม มาแล้วเครื่องยนต์ เครื่อง เจ โฟร์ สองร้อยสิบ ติดเทอร์โบ ติดเทอร์โบอาจารย์ราม โบอินเตอร์ มาน้ำใหม่ เป็นรถประกอบ เซ็ตใหม่หมด เดี๋ยวเครื่องยนต์ เดี๋ยวมันพาไปดูเทอร์โบ อาจารย์ราม พาดูเทอร์โบอาจารย์ราม เป็นไง ถังลมสองลูก ท่อตัวเอส กล่องเครื่องมือเลด เทอร์โบจลาม โหเศษ โข่งหลังเบอร์อะไรไม่รู้ รีวิวเครื่องหน่อย จานรามถือว่าเดินโอเคอยู่เดินเนียนอยู่ เดิน อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า ครับปิดหัวก่อน ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ล็อกก่อน มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า กุญแจน่ารัก เจ้ากุญแจเนี่ยน่ารัก รีวิวในเครื่อง รีวิวในหัวเก๋งกัน มา มีเครื่องเสียง มีจอ โอเคมาโย พวงมาลัย รับ ไหว้มาตอนเช้า รับรถใหม่เพิ่งเจิม นี่ออกงานวันแรกถือว่าโอเคอยู่มันหมาน หากินมันหมาน มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เสียงเครื่องยนต์กัน ยังหอนะเจอจานราม โอเคอยู่เครื่องเงียบ เครื่องเงียบอยู่ โอเค นะครับ โอเคครับผมจบรีวิวแค่นี้ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรถเหล็ก ชาแนล สวัสดีครับผม